อ้าว จินเปา อ่ะทำอะไรครับลูก วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการฝึกหัดคว่ำนะครับ ลองทำดูทำได้หรือเปล่าอ่ะโชว์คุณแม่ส้มหน่อยเร็ว เอาเร็วเร็วสู้ๆแล้วโชว์คุณ โชว์คุณตาคุณยายหน่อยเร็ว เอาเอาเอา ได้ไหม เร็ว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  ลองดูลองดู ได้หรือเปล่า อ่ะอ่ะ โอเค ทำได้แล้ว เก่งจังเลย หนูเก่งจังเลยลูกเก่งจังเลยเก่งจังเลยโอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะสู้ๆแล้วอืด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 แขนแขนแขนหนูต้องเป็นอย่างนี้ลูกแขนแขนอ่ะแขน อ่ะแขนข้างนั้น อ่ะแขน แขนลูกอ่ะ แขนแขนเออ โอ้ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าลูก อู้เก่งจังเลยเก่งจังเลย เก่งจังเลยคว่ำเองได้แล้วเก่งจังเลยหนู เอาเก่งจังเลยสุดยอดสุดยอดโอเคแค่นี้ละครับ โอ้ตายตายตายลูกตาย โอ้ย หัก หักหมด โอ้ยตายไป